หลอดไฟไม่ติด ให้ทำการขยับหรือหมุนหลอดไฟ เมื่อหลอดไฟติดแล้ว ให้ทำการปิดสวิตช์จากนั้นนำหลอดไฟออกจากราง แล้วนำเศษต่างๆออกจากขั้วหรือขารางหลอดไฟให้หมด เมื่อหมดแล้ว ใช้แปรงปัดเศษฝุ่นออกให้สะอาด จากนั้นทำความสะอาดขั้วหลอด โดยใช้แปรงปัดเศษต่างๆออกให้หมด ใช้ผ้าชุบน้ำบิดให้หมาด แล้วเช็ดหลอดไฟให้สะอาด เมื่อขั้วหลอดและหลอดไฟสะอาดแล้วทำการเช็ดให้แห้ง เมื่อแห้งแล้วนำหลอดไฟใส่เข้ากับราง จากนั้นก็สามารถเปิดไฟใช้งานได้เลย และสำหรับการใช้งานบันไดพับหรือบันไดทรงเอเพื่อทำงานบนที่สูง ให้กางบันไดออกให้กว้างจนสุด จากนั้นล็อกบันไดไว้ ตั้งบันไดให้อยู่บนพื้นที่ที่สามารถรองรับน้ำหนักได้ดี แข็งแรง เรียบเสมอกัน ปรับระดับและตำแหน่งของบันไดให้พอเหมาะกับการทำงาน โดยที่การทำงานจะต้องไม่เอื้อมมือไกลสำหรับการปีนขึ้นและลงบันได ให้ใช้มือข้างที่ถนัด จับราว หรือขั้นบันได ถ้าต้องทำงานบนบันไดเป็นเวลานาน ควรสวมรองเท้าที่มีพื้นกันลื่น เพื่อป้องกันการลื่นตกบันได ควรตรวจสอบสภาพบันไดให้อยู่ในสภาพที่แข็งแรงพร้อมใช้งาน และควรตรวจสอบการรับน้ำหนักได้สูงสุดของบันได และสำหรับหลอดไฟขั้วแบบเกลียว ถ้าหลอดไฟไม่ติดหรือหลอดไฟขาด ให้หมุนหลอดไฟเก่าออก แล้วเปลี่ยนหลอดไฟใหม่ใส่เข้าไป จากนั้นก็สามารถเปิดไฟใช้งานได้เลย ง่ายๆครับสำหรับวิธีแก้ปัญหาหลอดไฟไม่ติด แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนากร สวัสดีครับ